โสที ภวันตุเต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติ
ผมก็เลยทูลขอพระองค์ท่านว่า ข้าพุทธเจ้าจะเชิญพระไตรพระราชทานนะครับไปยังวัดมาตานุสรณ์ ซึ่งพระองค์ท่านเคยเสด็จไปทรงยกช่อฟ้านะครับแล้วก็เสร็จปุ๊บพระองค์ท่านก็ทรงจดเนาะทรงจดขึ้น เหนือพระเศียรแล้วผมก็ เชิญพระไตรนั้นนะครับจากพระที่นั่งอัมพรสถานนะครับ ขับรถส่วนตัวมานะครับมาไว้ให้พี่น้อง นะครับอยู่ตรงนี้ครับพร้อมกับเครื่องสังฆทานแล้วก็นะครับปัจจัยนะครับไตรไตรพระราชทานซึ่งเป็นไตรเต็มนะครับซึ่งตรงนี้นับ ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณสำหรับ หมู่เฮาชาวบ้านแม่กื้ดหลวงนะครับเนาะแล้วก็ยินดีทุกคนที่มาทำบุญในวันนี้นะครับซึ่งหลายปีแล้วผมก็เคยได้กลับมา ทำร่วมบุญกับหมู่เฮาเลยนะครับก็มีความยินดีมีสิ่งไหนที่ผมจะรับใจได้นะครับสำนักพระราชวังยินดีนะครับยินดีทุกๆเรื่องนะครับถ้าเป็นสิ่งไหนที่ถูกที่ควรนะครับ ขอขอได้บอกมากับทางครูบาก็ได้นะครับเนาะซึ่งบางครั้งเนี่ยหลายปีแล้วไม่ได้กลับบ้านเนาะก็ถือว่าเป็นนี้เป็นพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านทรงพระราชทานให้เรานะครับขอพวกเราจงภูมิใจ นะครับสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณตรงนี้ด้วยครับขอบคุณครับ
โอกาสนี้ก็ มากกว่าปีที่แล้วนะ อันนี้ไม่ได้ไปโกหกหลอกลวงดูได้พิสูจน์ได้ อ้าวนักศรัทธา กลับไปพอสรีระครูบาแล้วก็ ออกออกได้ออกเข้ามาตอนนั้นออกตอนนี้ก็ได้ ออกออกมาเออออกทางนั้นได้อันไหนเพิ่นหนีไหนเพิ่นจะพ้นหนี เออนะอ่า สตุ้งสตังคณะสตาใส่ก็จะเอาไปสร้างบุญสร้างกุศลต่อเข้ามูลที่ไว้นะ วัตถุประสงค์ก็ได้บอกไปแล้วมูลที่ครูบา เป็นการศึกษาภิกษุสามเณรข้าภัตตาหาร ภิกษุสามเณรในวัดแล้วก็ ที่สามอย่างที่สี่หนึ่งคำพักหนึ่งนะ นี่ครับนี่ เข้ามาทางหนึ่งออกทางหนึ่งนะมันจะได้สะดวก อ่า เข้ามาทางหนึ่งออกทางหนึ่งได้สะดวก คณะศรัทธาทั้งหลายที่มา
หน้าพัดโบจะปวด
บุญติดตามนี่ก็ ขอให้มีโชคใจทุกคนเด้อ มีโชคใจมีสีอายุวันนะสุขภาละมีโชคแล้วก็มาทำบุญทอดน้ำปลาวันนี้นักๆ ทางวัดมันขาดปัจจัย แต่ก่อนนั้นก็เปิดเพลงไง ขาดปัจจัยอะ
ปีหน้าก็ไม่ยิง